สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจไพ่ทาโรต์หมายเลข สาม ค่ะ The Empress หรือพระราชินีแห่งความอุดมสมบูรณ์ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราจะมาสำรวจแก่นแท้ พลังงาน แล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไพ่ที่ทรงพลังใบนี้กันค่ะ
ครับผม
คือเปิดมาเจอไพ่ใบนี้ที่ไลน์เนี่ยก็รู้สึกถึงพลังของผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ การดูแลเอาใจใส่ เหมือนเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเลย คล้ายๆ กับพระแม่โพธิ์ศพบ้านเราเลยนะคะ ที่แบบประทานความอุดมสมบูรณ์ให้
ใช่เลยครับ เป็นพลังงานที่อบอุ่นแล้วก็อบอ้วมมากๆ ซึ่งเอ่อมันไม่ได้หมายถึงแค่ความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงสัญชาตญาณเป็นแม่ การให้กำเนิดคิดสร้างสรรค์ด้วย การเติบโตงอกงามในทุกมิติของชีวิตเลยครับ
อืมพอพูดถึงภาพลักษณ์นะคะ ลองนึกตามกันดูนะ ผู้หญิงที่ดูสง่างาม ผ่อนคลาย นั่งอยู่กลางธรรมชาติที่เขียวชอุ่ม มีลำธาร มีป่า มีทุ่งข้าวสาลี หรือบางทีก็เป็นข้าวโพด
ครับ
เสื้อคลุมที่สวมใส่ก็ดูหลวมๆ สบายๆ บางทีก็มีลายผลทับทิม ซึ่งก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ การเจริญพันธุ์หรือความรักในครอบครัว บรรยากาศมันดูแบบว่าเต็มอิ่มมากๆค่ะ
จริงครับ แล้วรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ บนไพ่เนี่ยก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างคทาที่บางครั้งเธอถืออยู่ ก็สื่อถึงอำนาจในการสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ทางโลก แต่รวมถึงพลังชีวิตด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีมงกุฎดาว สิบสอง ดวงบนศีรษะ อันนี้ไม่ใช่แค่สวย ๆ นะครับ แต่เชื่อมโยงกับ สิบสอง ราศีหรือ สิบสอง เดือน คือบ่งบอกถึงการควบคุมวัฏจักรของเวลาและธรรมชาติ
อ๋อ ดาว สิบสอง ดวงนี่เองที่เชื่อมกับจักรราศีฤดูกาลทำให้เห็นภาพความเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติชัดขึ้น แล้วสัญลักษณ์อื่นๆล่ะคะ อย่างสร้อยคอมุก หรือว่ารูปหัวใจที่มักจะอยู่ใกล้ๆตัวเธอ
ครับสร้อยคอมุก เจ็ด เม็ดเนี่ยบางทีก็ตีความว่าแทนดาวเคราะห์ เจ็ด ดวงในสมัยโบราณ หรือวันทั้ง เจ็ด ในสัปดาห์ ส่วนโล่รูปหัวใจที่มีสัญลักษณ์ดาวศุกร์ใช่ไหมครับ
อือฮึ
อันนี้ชัดเจนมากครับ คือการเชื่อมโยงโดยตรงกับเทพีวีนัสหรือดาวศุกร์
อ๋อ เทพีวีนัส
ใช่ครับ เทพีแห่งความรัก ความงาม ความสุขสมหวัง ซึ่งเป็นพลังงานหลักๆ ของไพ่ใบนี้เลย
การเชื่อมโยงกับเทพีวีนัสนี่น่าสนใจมากค่ะ และถ้ามองในเชิงตำนานเทพกรณำล่ะคะ มีเรื่องไหนที่สะท้อนพลังงานของ The Empress ได้ชัดๆ บ้างไหมคะ
มีครับ ที่เด่นชัดมาก ๆ เลยคือเรื่องราวของเทพีดิมิเทอร์
ค่ะ ดิมิเตอร์
เทพีแห่งการเก็บเกี่ยวของกรีก ท่านเป็นมารดาของเพอร์เซโฟนี
ตำนานที่เพอร์เซียโฟนีถูกฮาเดสลักพาตัวไปยมโลกเนี่ยทำให้ดิมิเตอร์โศกเศร้ามาก จนแผ่นดินแห้งแล้งไปหมดเลย
อืม
ก่อนที่จะมีข้อตกลงให้เพอร์เซียโฟนีกลับมาอยู่บนโลกปีละส่วนหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นเองที่โลกกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
อ๋อ ค่ะ
เรื่องนี้สะท้อนพลังของ The Empress ไม่ใช่แค่ในแง่การให้กำเนิดหรือความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ยังรวมถึงวัฏจักรของการสูญเสีย การได้คืนมา ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหมือนกัน คือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการรอคอย หรือการบ่มเพาะด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ภาพความสุขสมบูรณ์สวยงามอย่างเดียว แต่มีมิติความเป็นจริงตามธรรมชาติอยู่ด้วย แล้วในทางโหราศาสตร์ล่ะคะ นอกจากดาวศุกร์ที่พูดถึงไปแล้ว มีการเชื่อมโยงกับธาตุอะไรอีกไหมครับ
นอกจากดาวศุกร์ที่ให้พลังเรื่องความรักความงามความสุขแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ยังเชื่อมโยงกับธาตุดินอย่างชัดเจนเลยครับ
ธาตุดิน
ใช่ครับธาตุดินจะหมายถึงความมั่นคง ความเป็นรูปธรรม การจับต้องได้ การลงมือปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นพลังของ The Empress จึงไม่ใช่แค่ความฝัน ความรู้สึก แต่เป็นความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างอุดมสมบูรณ์แล้วก็มั่นคงครับ
โอเคค่ะ พอเข้าใจภาพรวมพลังงานแล้ว งั้นเราลองมาดูกันว่า ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในการดูดวงเนี่ย มันจะสะท้อนเรื่องราวในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ เริ่มที่เรื่องงานก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องงานเนี่ย The Empress มักจะหมายถึงความก้าวหน้าที่ค่อนข้างราบรื่นนะคะ บรรยากาศการทำงานที่ดี อาจจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หญิง หรือเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์กำลังเบ่งบาน
อืม
เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความงาม ศิลปะ การดูแล หรือว่าเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ
แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ ความอุดมสมบูรณ์นี้น่าจะชัดเจนเลย ใช่ครับ การเงินมักจะดีเลย มีสภาพคล่อง มีความมั่นคง อาจหมายถึงการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรือมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่เอิ่มอีกด้านหนึ่งก็อาจหมายถึงการใช้จ่ายเงินไปกับการดูแลครอบครัว การสร้างความสุขให้คนอื่น หรือการปรนเปรอตัวเองด้วยสิ่งสวยๆ งามๆ ด้วยครับ ต้องดูบริบทประกอบนิดนึง
ค่ะ ส่วนเรื่องความรักก็น่าจะหวานชื่นน่าดูเลยนะคะ
ถูกต้องครับสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะได้พบเจอคนที่อบอุ่น ดูแลเอาใจใส่ดี หรืออาจหมายถึงช่วงเวลาที่เราดูแลตัวเองได้ดี มีความสุขกับตัวเองมากๆ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็จะอบอุ่นเข้าอกเข้าใจกันดี อาจหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เช่น การแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือสำหรับบางคนอาจหมายถึงการตั้งครรภ์ได้เลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วด้านสุขภาพล่ะคะ มีอะไรที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวนิดหน่อยครับ อาจจะขึ้นง่าย หรือใส่ใจเรื่องระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบภายในของผู้หญิง เช่นมดลูกรังไข่เป็นพิเศษ
อืม
แต่โดยรวมแล้วมักจะหมายถึงสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ และอย่างที่บอกไปอาจเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน
ฟังดูแล้วคนที่สะท้อนพลังงานของไพ่ใบนี้ น่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกอบอุ่น ใจดี มีเมตตา ชอบดูแลคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มักจะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูง ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามนะครับ จะรักสวยรักงาม มีรสนิยมดี รักธรรมชาติ ใจเย็น อดทน แต่ก็มีความสามารถในการจัดการให้สิ่งต่างๆ งอกเงยได้ดี
ค่ะ แล้วอาชีพที่เหมาะล่ะคะ
อาชีพที่เหมาะก็มักจะเกี่ยวข้องกับการดูแลครับ เช่น พยาบาล พี่เลี้ยงเด็ก ครู หรือเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ความงาม อย่างนักออกแบบ ศิลปิน หรือเกี่ยวกับธรรมชาติ อาหาร เช่น เกษตรกร เชฟ นักโภชนาการ เจ้าของร้านอาหาร สปา หรือธุรกิจความงามต่างๆ ครับ
ฟังดูมีแต่ด้านดีๆ จังเลยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วไพ่ทุกใบก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านที่ต้องระวังใช่ไหมคะ The Empress มีมุมไหนที่อาจจะเป็นปัญหาได้บ้างคะ
แน่นอนครับ มีเสมอ ในด้านที่ต้องระวังเนี่ย The Empress อาจหมายถึง ความเฉื่อยชา ความเกียจคร้าน การติดสบายเกินไป การตามใจตัวเอง หรือตามใจผู้อื่นมากไปจนเสียสมดุล
อ๋อ ค่ะ
ในเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจหมายถึงการพึ่งพาอีกฝ่ายมากเกินไป หรือในบางกรณีที่ไพ่ออกมาในตำแหน่งที่ท้าทายหน่อย ก็อาจหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับการเจริญพันธุ์ หรือความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังได้เหมือนกันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของความสมดุลนี่เอง สรุปแล้ว The Empress ก็คือสัญลักษณ์อันทรงพลังของความอุดมสมบูรณ์ การเติบโต ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความรักที่โอบอุ้มดูแลนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีว่าชีวิตกำลังจะเบ่งบาน
ใช่ครับ เป็นพลังงานบวกมากๆเลย และมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับสำหรับผู้ฟังให้ลองไปขบคิดต่อดู คือนอกเหนือจากความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุ หรือความสุขสบายที่เรามักจะนึกถึงเมื่อเห็นไพ่ใบนี้แล้วเนี่ย พลังของ The Empress ชวนให้เราหันกลับมาสำรวจแล้วก็บ่มเพาะความอุดมสมบูรณ์จากภายในของเราเองได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ การดูแลใจตัวเอง การเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณ หรือการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าถึงพลังของ The Empress ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้อย่างไร อันนี้น่าคิดครับ